ของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของราคาน้ำมันเบรนท์เองเนี่ยหลังจากที่พักตัวในช่วงคืนวันศุกร์นะคะ เช้านี้ก็กลับขึ้นมายืนเหนือระดับ 115 เหรียญได้อีกครั้ง โดยการพักตัวก็ค่อนข้างจำกัดค่ะยังไม่หลุดระดับ 114 เหรียญลงไป ทั้งนี้เนี่ยมองในเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ความรุนแรงในอิรักเนี่ยก็ยังคงเป็นปัจจัยหนุนราคาน้ำมันในช่วงนี้อยู่ โดยล่าสุดเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่ม ISIL ยังเดินหน้ายึดเมืองในภาคตะวันตกของอิรักเพิ่มอีก 4 เมือง ซึ่ง หนึ่งในเมืองทั้ง 4 เนี่ยอยู่ติดชายแดนซีเรียก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลมากขึ้นว่าความรุนแรงดังกล่าวเนี่ยอาจจะลุกลาม ไปตามแนวชายแดนแล้วก็ไปยังประเทศอื่นๆ อย่างซีเรียแล้วก็จอร์แดน ซึ่งทางสหรัฐเองเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนในประเด็นดังกล่าวเช่นเดียวกัน แม้ว่าถ้ามองในส่วนของผลกระทบต่อแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ของอิรักใน ทางใต้ของกรุงแบกแดดเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นผลกระทบดังกล่าว โดยในส่วนของแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ในอิรักทางตอนใต้สามารถส่งออกน้ำมันอย่างน้อยได้ วันละ 2.5 ล้านบาร์เรล แต่ว่าก็มองแล้วเนี่ยในส่วนของปัจจัยดังกล่าวยังน่าจะเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันต่อไป ถ้าหากว่าสถานการณ์ก็ยังดู ส่อเค้าจะรุนแรงมากขึ้น มองในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในเรื่องของตัวเลข PMI ในภาคการผลิตในวันนี้ของหลายๆประเทศก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ น่าจะลุ้นเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาน้ำมันอยู่ส่วนหนึ่งหลังจากที่รายงานตัวเลข HSBC PMI ออกมาเนี่ย สดใสกว่าที่คาดการณ์โดยตัวเลขเดือนมิถุนายน ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ 50.8 จุด ก็เพิ่มขึ้นจากในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ระดับ 49.40 แล้วก็มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ทำให้มองว่าในเรื่องของเสถียรภาพของเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยยังเป็นตัวหนุนต่อความต้องการใช้ในส่วนของน้ำมันอยู่ ขณะที่ยังต้องจับตาในเรื่องของตัวเลข PMI ในภาคการผลิตจากทาง